สวัสดีครับส่องกล้องมองอย่างเซียนซึ่งสนับสนุนด้วย CC 777 ประจำวันพุธที่ 13 มีนาคมในช่วงส่องกล้องมอง 3 ตัวตรงหา 3 ทีมน่าเชียร์วันนี้ผมมีฟุตบอล 3 คู่มานำเสนอคู่แรกเป็นฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 เกมระหว่างบาร์เซโลนาจากสเปนกับโอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสนัดแรกเสมอกันมา 0-0 ที่กูปามาสตาเดียมเพราะฉะนั้นบาร์เซโลนายังประมาทไม่ได้อย่างไรก็ดีครับเล่นในคัมป์นูบาร์เซโลนาหวังผลได้แล้วก็มีเกมรุกที่ร้อนแรงจัดจ้านอาจจะมีปัญหาตรงสภาพความฟิตของอูสมานเดมเบเล่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่ามาจากเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะราโยเบยิกาโน่ 3-1 ในฟุตบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะต้องส่งฟิลิเป้กูตินโญ่ที่ฟอร์มกำลังตกนะลงไปเล่นเป็นแนวรุกร่วมกับหลุยส์โซเรสแล้วก็ลีเนลเมสซี่แต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมถือว่าสมบูรณ์แม้ว่าทีมเยือนครับลียงจะเล่นดีมากในฟุตบอลทั่วยุโรปฤดูกาลนี้ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมาถึงรอบน็อกเอาท์เนี่ย7เกมแล้วยังไม่แพ้เลยนะครับก็มีแต่เสมอกับชนะแล้วก็ได้นาบิลเฟคีจอมทัพตัวสำคัญกลับมาปั้นเกมรุกให้กับคู่หน้าก็คือมูซาเดมเบเล่และเมมฟิสเดอปายแล้ววันนี้บรูโน่เชโซวางแท็กติกไปเล่นรับเต็มตัวรอสวนกลับอย่างเดียว ก็น่าจะสู้กับบาร์เซโลนาได้อย่างสนุกแต่ว่าเกมในคัมป์นูบาร์เซโลนานั้นเล่นได้แน่นอนแล้วก็มีความหลากหลายในการเข้าทำโดยเฉพาะเมสซี่หยุดยากจริงๆก็มองว่าบอลอย่างโอลิมปิกลียงไม่น่าจะต้านการ รุกที่จัดของบาร์เซโลนาได้และถ้าเสียประตูแรกเมื่อไหร่ต้องเปิดแลกทันทีจะเข้าทางบาร์เซโลนามองว่าบาร์เซโลนาเหนือกว่าเยอะครับจะเอาชนะโอลิมปิกลียงได้2ประตูเป็นอย่างน้อยและน่าจะมีถึง3ลูกได้เพราะฉะนั้นบาร์เซโลนาน่าเชียร์ครับคู่ต่อมาเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างนอริชซิตี้กับฮัลล์ซิตี้นอริชซิตี้กำลังขับเคี่ยว ลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติกับ ลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทั้งลีดส์และเชฟยูเนี่ยชนะไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นอริชพลาดไม่ได้นะครับเกมล่าสุดอาจจะคือจับเล็กน้อยในการเฉือนชนะสวอนซี1-0แล้วก็เริ่มจะมีอาการเกร็งๆให้เห็นแต่เจอกับฮัลล์ซิตี้นะครับซึ่งไม่แกร่งเท่าไหร่ในการเล่นเกมรับแล้วก็โดยเฉพาะ ผลงานและฟอร์มการเล่นนัดเยือนไม่ค่อยดีน่าจะเป็นนอริชซิตี้นะครับที่เป็นฝ่ายเดินหน้าบุกแล้วก็สร้างโอกาสในการเข้าทำได้มากกว่านอกจากติโมปุกกี้แล้วกลางรุก3คนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียโนบวนเดียนะครับมาโก ซีเปมันแล้วก็โอเนลเอนันเดสหวังผลได้ในการเข้าทำครับมองว่าฮัลล์ซิตี้ซึ่งเกมรับไม่ดีแล้วก็จะเด่นเฉพาะเกมในบ้านเท่านั้นน่าจะต้านไม่ไหวครับนอริชซิตี้ของดานิเอลฟาเค่ครบเครื่องกว่าจะบทชนะได้แบบไม่ยากและน่าจะยิงขาดเกินกว่า1ลูกด้วยเพราะฉะนั้นนอริชซิตี้น่าเชียร์ครับสุดท้ายเป็นเกมระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกับสวอนซีซิตี้เวสต์บรอมวิชจริงๆยังพอมีลุ้นเลื่อนชั้นปัจจุบันอยู่อันดับที่4นะครับอยู่ในโซนได้เล่นเพลย์ออฟแต่ เนื่องจากว่าตั้ง ความหวังไว้สูงลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติทำให้ดาเรนมัวโดนปลดหลังจากที่ทำได้แค่เสมอกับทีมบ๊วยอิปสวิชทาวน์ในเกมล่าสุด 1-1 วันนี้อาจจะต้องใช้กุนซือรักษาการนะครับคุมทีมแต่องค์ประกอบทีมก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมและคงจะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ มีแมตต์ฟิลิปนะครับ เจโรดีเกสจอชเมอร์ฟี่นะครับ เจคอบเมอร์ฟี่นะครับเป็นตัวปั้นเกมรุกอยู่ข้างหลังและหน้าเป้ายังเป็นเดอะไวท์เกลเพราะฉะนั้นหวังผลได้ส่วนสวอนซีซิตี้เนี่ยก็ผลงานและฟอร์มการเล่นขึ้นขึ้นลงลงล่าสุดก็ไปแพ้นอริชซิตี้0-1ยังมีปัญหากับการเล่นเป็นทีมเยือนอยู่นะครับก็มองไปที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับแม้ว่าจะยัง ไม่ได้ผู้จัดการทีมคนที่จะมาคุมทีมเป็นการถาวรวันนี้ใช้กุนซือขัดตาทัพแต่องค์ประกอบทีมโดยรวมดีอยู่แล้วแล้วก็น่าจะเล่นเกมรุกเต็มตัวคงจะบดเอาชนะสวอนซีซิตี้ที่ไม่มีลุ้นเลื่อนชั้นได้นะครับจะ1หรือ2ประตูเท่านั้นเพราะฉะนั้นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็น่าเชียร์ครับสรุป3ทีมน่าเชียร์วันนี้1ครับมองไปที่บาร์เซโลนาในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 2 เป็นนอริชซิตี้และ 3 เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ทั้ง 2 คู่ครับ